ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า กู้ซื้อบ้านที่ไหนก็ไม่ผ่านนะคะ จะทำอย่างไร ยกตัวอย่างเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่เป็นเรื่องจริงที่น้องถามมานะคะ กู้ออมสินแล้วขาด 50 ทวิแสดงว่าถ้ามันขาดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องไปเอามาถูกไหมอาคารสงเคราะห์ไม่มีปพ1อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ กรุงไทยแจ้งทำบัตรเครดิตเยอะไปแล้วไม่ผ่าน อันนี้คือตกสกอร์นะคะ นี่ตกสกอร์แล้ว TTB แจ้งว่า ออฟฟิศที่ทำงานไม่มีเบอร์ 02 ตัวนี้สามารถแก้ได้โดยใช้ตัวสลิป ใบแจ้งหนี้หรือว่าใบเสร็จที่เราไปจ่ายเงินค่า โทรศัพท์ของบริษัทนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นเบอร์0จุดๆๆๆอะไรก็ตามนะคะ ที่ไม่ใช่ 02 เป็นเบอร์มือถือปกตินะคะ เราสามารถยืนยันผ่านตัวเอกสารแบบนี้ได้ ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์บริษัทนะคะกสิกรแจ้งว่าหัวกับบริษัทอันนี้พี่แต้ว no comment ค่ะไม่รู้นะคะ ไทยพาณิชย์แจ้งว่าไม่มีเครดิตก็จะสอดคล้องกับตัวของ TTB และกรุงไทย เพราะว่าคำว่าไม่มีเครดิตตรงนี้มันไม่ขึ้นว่ามีประวัติผ่อน แต่มีประวัติการยื่นสินเชื่อแต่ไม่ผ่านใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเหล่านี้นะคะคือการตกสกอร์ค่ะ ยังไม่สามารถไปต่อได้ น้องอย่างน้อยนะคะ น้องจะต้องลากระยะเวลาไป 6 เดือนนะคะ ถึงจะยื่นกู้ใหม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคำว่าบูโรขาวน่าสนใจ ถ้าบูโรขาวยังไงก็ตามนะคะ ต้องไปธส.ค่ะ จะไปแบงค์ที่คิดคะแนนเครดิตไม่ได้นะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่ผ่าน ถ้าเราไม่มีประวัติการผ่อนมาก่อนนะคะ ไปก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ คิดว่ารอสัก 6 เดือนแล้วกลับไปยื่นกู้ธส.แต่ต้องขอเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ เอกสารอะไรที่มันเป็นเอกสารที่ยืนยันรายได้เรานะคะ ต้องไปให้ครบนะคะ แบงค์ไม่สามารถคิดแทนให้เราได้เพราะเขาก็ไม่รู้กับเรานะคะ ดังนั้นหน้าที่เราค่ะในการเคลมรายได้นะคะ หาแหล่งที่มาของรายได้ เก็บเอกสารรายได้ทุกอย่างที่เป็นรายได้ของเราเพื่อผลประโยชน์ของเราเองนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ